โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสหัชชัย พลปญฺโญ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร เพ็ญพิมพ์ คลัฟ กัลยาณมิตร พูนศรี ด่านวนิช เพียส กัลยาณมิตรจามร พงษ์ปลื้มปิติชัย และกัลยาณมิตรอัครภัค ทราน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรสมบูรณ์ นาคหนุน กัลยาณมิตรพีรดา กัลยาณมิตรนิก ครีเอสโซ และกัลยาณมิตรโรเบิร์ต ชาญ เฮน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีแต่ละคณะ ได้นำสาธุชน ถวายปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้รับฟังสัมโมทนียกถาเรื่อง ความสามัคคีของหมู่คณะก่อให้เกิดสุข ความแตกสามัคคีทำให้เกิดทุกข์ โดยพระอาจารย์ได้ยกตัวอย่างจากชาดกเรื่อง นกกระจาบแตกความสามัคคีจนทำให้ถูกนายพรานจับไปได้ยกฝูง จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำเข้าสู่พิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา และนำสาธุชนกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคน